หลอนมาก
ผมมั่นใจว่าหลอนแน่นอนอันเนี้ย
อุ้ยแต่ไอฉาก
อันนี้น่าสนใจ
อันเนี้ยน่าสนใจ
Reaction เทอม3จะสยองแค่ไหน ไปดูกัน
ไปดูเลยจ้ะ
ไปเลยจ้า
อุ้ย
เฮ้ย
ไม่ชอบเสียงดนตรีแบบนี้เลย
อุ้ย
โอ้โห
โอ้
โอ
อุ้ย้
ย
ถามจริง
ยขนลุกอยู่นะ
เออ
อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ
โอ้
อ๋อ
โห
อ๋อ สั้นๆแต่ถึงทุกอัน
แกก็แรงเกิน
มาอีกแล้วผีนางรำ
กลับมาเออผีนางรำต้องมี
เป็น ของคู่หนังผีไทย
อ่าใช่ประเทศอื่นไม่มีนะอันนี้คือแบบว่าซอฟต์พาวเวอร์ของไทย
อืม
จริง
จริง
Made in Thailand อุ้ยแต่ไอฉากแรกมาที่แบบเดินยกเสลี่ยงกันมาแต่
<laughs> อื ม เป็นถือเสลี่ยงอ่า
อ่าอ่า
ไม่มีคอนี่แบบ
ใช่
หลอนมากคือด้วยความที่
หลอนจริง
อ่าอ่าอ่า
แบบว่า มันไม่ได้แบบใส่เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ใส่บรรยากาศความมืดหรือบรรยากาศอะไรมาแม่
อือหือ
พอสว่างอ่ะ
งเอามาเรียวๆแบบเนี้ย
อ่า
อืม
เออมันหลอนน่ะ
อ่าอ่าอ่า
หลอนนะ
ใช
เออ
หลอน่ นะ
จริงคือแบบนึกภาพว่าแบบถ้าเราเดินเดินอยู่บนถนนแล้วเจออะไรอย่างเงี้ย
โอ้
<laughs>
หลอนนะเว้ย
กรีดอ่ะ
รู้สึกว่าอันนี้เหมือนกับว่าเหมือนเขาเอาตำนานของมหาลัยที่แห่งหนึ่งในเชียงใหม่
อืม อ่าแห่งหนึ่ง
อืม
รู้สึกนะบอกว่า
อืม
มันก็เหมือนเป็นการรวมเอาตำนานของหลายๆที่มาเนาะ
อ่าอ่า
อืม
เพราะอันนี้เป็นภาคต่อของเทอมสองสยอง
อ่า
อ่า
ขวัญ ซึ่งเทอมสองก็จะมีพวกแบบหนังเรื่องตึกวิทย์เก่า
อ่า
พวกผีชุดคุยอะไรเงี้ยเออก็แบบว่าเหมือนเอาตำนานของแต่ละแบบมหาลัยมาแต่เขาก็ไม่ได้เอ่ยนะว่าเป็น
อ่า
อ่า
ที่ไหนอะไรเงี้ย
แบบมหาลัยแห่ง
มออะไร
ใช
หนึ่งต้องอัน
่
อืมอืม
อืม
เออแต่คนก็รู้ๆกันแหละว่าที่ไหน
อืม
รู้ๆกันนะคะ
<laughs> เอออันนี้ก็เป็นเหมือนภาคต่อเนาะก็น่าจะเหมือนหยิบเอาตำนานแบบพวกแบบเห็นศาลเห็นพิธี
อันภาคต่อ อืม
เออมีการขอ
อ่า
ขอ
ขมา
ใช
ขมา
บนบา
่
บนบาน
นอะไรอย่างนี้แล้วก็มีแบบเหมือนนั่งล้อมทำพิธีกรรมอะไรกัน
อ่า
เออ
ด้วย
เฮ้ยอันนี้น่าสนใจ
อันเนี้ยน่าสนใจอันนี้ไม่รู้เลยว่ามันคือเรื่องอะไร
อืม
แล้วคือแบบของไทยถ้าทำอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างถึงนะเออ
อืม
ทำถึงทำถึง
มันเป็นอะไรที่แบบใกล้ตัวเราแล้วมันเลยแบบเพิ่มความหลอนนะ
ถือว่าสั้นๆก่อนละกันเดี๋ยวรอแบบ
เออ
ใช่
พวกตัวอย่างเต็มเนาะ
ที่มัน
นี่แค่ trailer สั้นๆนี่ก็
ยิ่งใหญ่กว่านี้ อุ้ยหล่อแล้ว
เออ
จริงจริงอ่ะขอให้คะแนนเลยละ
อืมอ่ะ
อ่ะ
คะแนน
กัน
คะแนนไป อ่าส่วนตัวผมให้ 4.5 ก่อน
อือหือ
ก็โดยรวมมันก็ดีหมดอะสำหรับผมอะ
อือหือ
เรื่องเนี้ยแต่ว่ายังแอบแบบว่ายังไม่รู้ในบางในบางเรื่องใช่ป่ะพี่เพราะว่าแต่อย่างไออันที่เห็นที่ไม่มีหัวนั้นพอจะรู้ว่ามันคือเรื่องอะไรแต่ว่าอันอื่นนะเรายังไม่รู้ถ้าแบบพอรู้ซะหน่อยอาจจะแบบอินมากขึ้นอะไร
อือหือ อ่าอ่าอ่า อ่า อือ
อืม
เงี้ยก็เอา 4.5 ก่อนแต่ผมมั่นใจว่าหลอนแน่นอนอันเนี้ยหลอน
หือ อือหือ ผมก็ประมาณสัก 4.5 ได้อยู่เพราะว่าแบบว่าก็เหมือนว่าปล่อยมาแค่นี้ก็ยังทำให้เรารู้สึกว่าอยากไปดูแล้วอะเออ
อ่า ใช่ใช่
ด้วยความที่แบบเป็นความเป็นไทยผีไทยผีนางรำแบบพวกศาลพระภูมิศาล
อืม
เออ
แบบที่มันน่ากลัวน่ากลัวบรรยากาศหลอนๆเนี่ยเออรู้สึกว่าชอบบรรยากาศแบบนี้ในหนังไทย
ให้4.5เหมือนกัน แต่ออกตัว
เออ
<laughs>
ก่อนว่ายังไม่เคยดูเทอมสองเพราะว่าค่อนข้างเป็นคนกลัวหนังผีแต่ว่า
อ่า
เออชอบไอฉากเมื่อกี้มากที่แบบไม่มีหัวเหลือแต่
อืม
อืม
คออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือแบบมันสร้างบรรยากาศมันบิวได้ดีจริงๆแบบโดยที่ไม่ต้องมา
อืม
jump scare หรือมาเป็นสร้าง
ไม่ต้องเลย
อ่าอ่าอ่า
บรรยากาศมืดๆเออรู้สึกว่ามันหลอนมันติดตา
เออ
อ่าอ่า
ติดใจอ่ะเออก็เลยแบบเอาไปเลย4.5
โอเค
อ่า ใกล้ละใกล้ละ
อย่าลืมนะครับเดือนหน้าแล้วไปดูกัน30พฤษภาคมทุกโรงภาพยนตร์
รอดู
หลอนหลอน
ลาโลภดูทุกเรื่อง